ตำรวจภูธรเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาเร่งรวบรวมหลักฐานคดีชายอายุ 39 ปี ซึ่งมีอาการป่วยทางจิตเวชใช้มีดทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ชาวบ้านในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางต่อเนื่องถึงจังหวัดพะเยาเมื่อคืนนี้จนทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บอีก7คนซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาจับกุมตัวได้ที่บริเวณสำนักงานสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินเมืองพะเยาจำกัดหมู่ที่ 14 ในอำเภอเมืองพะเยาสำหรับผู้ต้องหาถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพะเยาเพื่อทำแผลจากอุบัติเหตุซึ่งตำรวจก็ได้มีการอายัดตัวเอาไว้เพื่อเตรียมดำเนินคดี ทั้งนี้ชุดจับกุมได้ประสานกับทางพนักงานสอบสวนเวรให้แจ้งความประสงค์กับทางโรงพยาบาลพะเยาขอทำการตรวจหาปัสสาวะเพื่อที่จะหาสารเสพติด ก็พบว่ามีสารเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าในร่างกายจึงแจ้งข้อหาเสพและเป็นผู้ขับขี่รถเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายส่วนกรณีขับรถเฉี่ยวชนคู่กรณีนั้นไม่ติดใจเอาความ จากการสอบสวนก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาทะเลาะกับแฟนที่จังหวัดเชียงรายจึงได้เสพยาบ้าก่อนจะเดินทางกลับไปทำงานที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยรถจักรยานยนต์แต่ว่าเมื่อมาถึงบริเวณด่านตรวจยาเสพติดนาแกอำเภองาวจังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่ได้ขอให้นอนพักที่ด่านตรวจก่อนแต่ว่าผู้ต้องหามีการคลุ้มคลั่งค่ะเข้าไปในบ้านแล้วก็ก่อเหตุทำร้ายนายพิสิทธิ์สิทธิชุมเสียชีวิตจากนั้นก็ได้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีโดยตลอดเส้นทางก็ได้ก่อเหตุชิงรถแล้วก็ทำร้ายชาวบ้านจนเข้าเขตจังหวัดพะเยาก่อนที่จะถูกจับกุมตัวได้ในที่สุด อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ผู้ต้องหาก็อยู่ระหว่างให้แพทย์ทำการรักษาและตำรวจภูธรงาวจังหวัดลำปางก็จะเดินทางไปรับตัวกลับไปดำเนินคดีค่ะเพราะว่าพื้นที่ก่อเหตุทำร้ายชาวบ้านเสียชีวิตและบาดเจ็บนั้นอยู่ในเขตรับผิดชอบของตำรวจภูธรงาวค่ะ